ตีวงแคบเหลือแค่สองราย กูรูฟันธงคนต้องสงสัยเหลือสองราย ไขปริศนาใครขึ้นเขาและเจ็ดนาทีลุงพลไปไหน กรณีคลิปเสียงปริศนา อี พี สาม จาก YouTube ช่องหมอปลาได้ปล่อยคลิปเสียงชาวบ้านกกอกคุยกับผู้หญิงรายหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องที่พ่อแม่น้องชมพู่ส่อแววพิรุธในการไม่รับศพลูกเองและกลับคำให้การตำรวจเรื่องน้องสดิ้งหลับ รวมไปถึงน้าเสริมบุคคลสำคัญที่ทราบว่าพ่อแม่น้องชมพู่หายขึ้นเขาไปตอนตีหนึ่งถึงตีสาม แต่กลับคำให้การกับตำรวจว่าไม่รู้ไม่เห็น โดยหญิงสาวรายนี้พูดถึงพฤติกรรมพ่อแม่น้องชมพู่ว่าช่วงแรกๆสงสัยทุกคนในหมู่บ้านให้ตำรวจเชิญไปสอบปากคำหมด สอบคนติดยาในหมู่บ้านพ่อแม่ของคนที่โดนเอาไปสอบปากคำก็โกรธ คลิปเสียงคนในบ้านกกอกยังเปิดเผยว่าอีกอย่างเขาไม่ชอบพ่อแม่น้องเพราะว่าโกหก ทำไมโกหกคนตั้งแต่แรกว่าน้องสดิ้งหลับ คนมาหาเยอะแยะหลายหน่วยงานทำไมไม่พูดความจริงตั้งแต่วันนั้น ล่าสุดวันที่สองตุลาคมสองห้าหกสามภายหลังการแถลงข่าวเสร็จ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้กลับไปย้อนบทสัมภาษณ์ของนางสาวิตรีนายอนามัยวงศรีชาพ่อและแม่ของน้องชมพู่ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่สิบกรกฎาคมสองห้าหกสามที่ผ่านมา โดยนางสาวิตรีระบุว่าเรื่องการขึ้นเขานั้นยอมรับว่าก่อนที่ตนจะผ่าคลอดน้องชมพู่เมื่อสามปีที่แล้วเคยขึ้นเขาไปหาของป่าจริงหลังจากที่ตนผ่าคลอดน้องชมพู่ตนก็ไม่เคยขึ้นเขาอีกเลยและก็ไม่มีธุระอะไรที่ต้องขึ้นไปบนเขาอีกเพราะตนต้องเลี้ยงลูกและงานของตนก็มีให้ทำจากกระแสข่าวที่ว่าหลังจากที่ตนไปค้นหาน้องชมพู่ที่ภูเหล็กไฟในวันที่สิบสองพฤษภาคมสองห้าหกสาม แล้วหลังจากนั้นตนไม่ไปที่ภูเหล็กไฟอีกเพราะเจอศพน้องชมพู่มาก่อนหน้านี้หรือไม่ นางสาวิตรีตอบว่าที่ตนไม่ขึ้นเขาค้นหาน้องชมพู่อีกเพราะตอนนั้นมีญาติและชาวบ้านมาให้ความช่วยเหลือจำนวนมากตนก็ต้องรับแขก และต้องไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตนขอยืนยันว่าที่ตนไม่ขึ้นไปบนเขาอีกไม่ใช่เพราะตนไปเจอศพลูกสาวมาก่อน ถ้าตนเห็นจริงคงไม่ปล่อยให้เรื่องยืดเยื้อจนถึงขั้นมาทะเลาะกับลุงพลขนาดนี้ เมื่อสรุปคำชี้แจงเรื่องเวลาของลุงพลที่ยังคงเป็นปริศนาตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีลุงพลออกไปรับพระใช้เวลาขับรถประมาณ สิบสี่นาทีห้าสิบสี่วินาทีถึงวัดเวลา สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีดังนั้นจากเวลาปริศนา ยี่สิบสอง นาทีทำให้ลุงพลเหลือเวลาอีกประมาณ เจ็ดนาทีหกวินาที ขณะที่ผบตร.บอกว่าเส้นผมที่พบในที่เกิดเหตุไม่มีรากผม ทำให้ไม่สามารถตรวจ ดี เอ็น เอ แบบระบุคนได้ ทราบว่าเป็นเพียง ดี เอ็น เอ ของบุคคลที่มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกับน้องชมพู่ทางฝ่ายหญิงเท่านั้น เช่น ยาย แม่ ป้า น้า น้อง รวมถึงไม่ได้หมายความว่าเส้นผมที่พบจะเป็นของคนร้ายเสมอไป อย่างไรก็ตาม คำถามที่ผบตร.ไม่ตอบ มีสามคำถาม ได้แก่ หนึ่ง คนร้ายทำคนเดียวหรือเป็นขบวนการ สอง มีผู้ต้องสงสัยทั้งหมดกี่คน และ สาม การตายของน้องชมพู่เกิดจากการจงใจหรือพลาดพลั้ง ภายหลังการแถลงข่าวเสร็จ ทีมข่าวได้สัมภาษณ์นายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมอีกครั้ง เปิดเผยว่า หลังจากฟังแถลงข่าวแล้วก็เป็นไปตามสิ่งที่ตนได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้า การแถลงว่าตำรวจจะมีการสรุปคดีแต่ยังไม่พัก ซึ่งกรณีนี้ตำรวจก็ต้องสืบสวนสอบสวนต่อไป ทั้งนี้ตนเชื่อว่าตำรวจมีวิธีการหาตัวคนร้าย ซึ่งตนมองว่าวันนี้ก็ต้องมีการเทียบเวลาตายใหม่ เพราะช่วงเวลาการตายของน้องชมพู่ ตายวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกสาม ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของอีกวัน ซึ่งต้องมาดูว่าใครอยู่ตรงไหนบ้าง ตอนนี้ก็ยืนยันผู้กระทำผิดไม่ได้ แต่ยืนยันได้ว่ามีคนพาไป ซึ่งทำให้น้องชมพู่ตาย ตนคิดว่าผบตร.มีคนที่สงสัย แต่การจับคนร้ายมันต้องขึ้นศาลแล้วไม่หลุดคดี เพราะหากจับแล้วหลุดในศาลจะกลายเป็นคดีแพะทันที ส่วนวันนี้ตนไม่ได้มาพบลุงพลหรือทักทายอะไร ส่วนตัวไม่ได้สนใจอยู่แล้ว ถึงแม้ก่อนหน้านี้จะมีข้อพิพาทกัน เรื่องนั้นขอให้ไปเจอกันบนชั้นศาล ตนไม่ได้มาขอโทษลุงพลตามที่คนอื่นคิด ตนยืนยันว่าตนไม่ได้ผิดอะไร ทางด้านพันตำรวจเอกสุรโชค เจษฎาเดช ฉายาสารวัตรแรมโบ้ อดีตผู้กำกับการสืบสวน ตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ และอดีตสารวัตรกองปราบนครบาล บอกว่า สาเหตุที่พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่ตอบคำถามว่า คนร้ายมีกี่คน คิดว่าน่าจะขาดประจักษ์พยานและพยานแวดล้อม น่าจะมองว่าคนร้ายทำงานเป็นทีม ทำกันหลายคน คนเดียวทำงานนี้ไม่ได้ คนร้ายจะอุ้มเด็กขึ้นไปคนเดียวไม่ได้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติน่าจะมองออกว่าคนร้ายเป็นกลุ่มไหน และคนร้ายคงจะเครียดนอนไม่หลับ เพราะกรรมที่ทำไว้ซึ่งคดีมีอายุถึง ยี่สิบ ปี ทั้งนี้ตนยืนยันว่าจะช่วยต่อไป เรื่องรวบรวมเงินรางวัลนำจับให้ได้ถึงหลักล้าน ใครอยากสมทบทุนติดต่อมาได้ทันที หรือใครมีเบาะแสให้ประสานมาได้เลย ถ้าออกหมายจับได้ก็จะมอบเงินรางวัลนำจับให้ทันที และมั่นใจว่าคดีนี้จับคนร้ายได้แน่นอน ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเดินทางไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ พันตำรวจโท ดอกเตอร์กฤษณพงศ์ภูตระกูล ผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม มหาวิทยาลัยรังสิต เพื่อถามข้อสงสัยเกี่ยวกับการแถลงการในวันนี้ รองศาสตราจารย์ พันตำรวจโท ดอกเตอร์กฤษณพงศ์เปิดเผยว่าสำหรับการทำคดีตายผิดธรรมชาติของตำรวจนั้น จะมีการสืบสวนและสอบสวนควบคู่กันไป ซึ่งการสืบสวนเชิงลึกจะมีการเช็คข้อมูลทุกอย่าง ทั้งบุคคล ผู้ต้องสงสัย พยานแวดล้อม และข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งตอนนี้เชื่อว่าตำรวจคงจะเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ ไปยังผู้ต้องสงสัยแล้ว เพียงแต่พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ อาจจะยังเชื่อมโยงไปไม่ถึง จึงอาจจะเป็นที่มาที่ผบตรพูดว่า มีผู้ต้องสงสัยแล้วแต่พูดไม่ได้ คาดว่าพยานอาจจะไม่ชัดเจน เพียงพอที่จะออกหมายจับผู้กระทำความผิด กรณีที่ผบตรบอกว่าคนที่ก่อเหตุได้จะต้องมีเวลาว่างในห้วงเวลาที่น้องชมพู่หายไป ซึ่งลุงพลมีเวลา เจ็ดถึงสิบห้า นาทีที่ยังตอบไม่ได้อยู่นั้น ในกรณีนี้ถ้ายังไม่มีหลักฐานอะไรมาตัดว่าลุงพลไม่เกี่ยวข้องกับคดีเลย ตำรวจก็จะคงค้างข้อสงสัยในตัวลุงพลไว้โดยที่ไม่ตัดออก สำหรับกรณีที่ผบตรบอกว่าพยานทางนิติวิทยาศาสตร์นั้นช่วยอะไรไม่ได้มากอย่างที่หวังเอาไว้ กรณีนี้ตนมองว่าพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในที่เกิดเหตุมีไม่มากพอหรืออาจจะเก็บได้ไม่มากพอซึ่งน้องชมพู่ไปเสียชีวิตในป่า จึงมีความน่าเชื่อว่าคดีนี้จะมีการเคลื่อนย้ายอำพรางศพ จากที่อื่นขึ้นไปไว้ที่จุดพบศพ ดังนั้นจึงทำให้เป็นไปได้ว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์บริเวณจุดพบศพมีน้อย ประเด็น ดี เอ็น เอ เส้นผมที่พบนั้นมีการตรวจสอบและพบว่า ดี เอ็น เอ สายทางแม่ ตนมองว่าการรวบรวมหลักฐานนั้นจะเชื่อแค่ผลการตรวจเส้นผมเพียงอย่างเดียวไม่ได้เพราะต้องดูหลักฐานอย่างอื่นประกอบด้วยต้องดูที่มาของเส้นผมว่ามาได้อย่างไรเพราะการได้มาของหลักฐานนั้นมีความสำคัญอาจจะเกิดจากการกลั่นแกล้งโดยมีคนนำเส้นผมของญาติไปวางในที่เกิดเหตุก็ได้ รองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณพงศ์กล่าวต่อว่าตอนนี้ตนเชื่อว่าตำรวจมีรายชื่อผู้ต้องสงสัยอยู่เพียงไม่กี่คนแล้ว อาจจะเหลืออยู่แค่ หนึ่งถึงสอง คนเท่านั้น ส่วนเรื่องแรงจูงใจในการก่อเหตุนั้น ก็ยังเป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องหาความเชื่อมโยง ว่าทำไมคนร้ายต้องทำให้น้องชมพู่เสียชีวิต ซึ่งตนเชื่อว่าบุคคลที่ใกล้ชิดกับน้องชมพู่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิต และจะต้องเป็นคนในละแวกหมู่บ้านของน้องชมพู่ รวมถึงต้องเป็นคนที่น้องชมพู่ไว้ใจและใกล้ชิด เพราะโดยปกติแล้วน้องชมพู่จะไม่ให้ใครเข้าใกล้ หรืออุ้มถ้าหากไม่คุ้นเคย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากอมรินทร์ทีวีมาณที่นี้ค่ะ